หนูไป work ที่ Morey's Pier มาค่ะ ที่เดียวกับพี่เพชรเลย
Game Operator
ตำแหน่งที่ดี
ตำแหน่งที่สวย คนสวยเขาไปตำแหน่งนี้
นั้น
นี่คือร่าง 2019 นะคะ แล้วก็นี่คือร่าง 2023 นะคะ
ที่เป็นแบบว่า
แจกขนาดนี้เลยเหรอปีฉันไม่มีนะคะทุกคน
ใครอย่างเงี้ย มีแต่
ถ้าถามว่ารักสวนสนุกที่ไหนที่สุดในอเมริกาเท่ากับ แน่ก่อนดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารหรือคลิปเพิ่มเติมจากพี่ๆ OEG นะคะ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ OEG ด้วย ตอนนี้พร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ น้องอยากเล่า พี่อยากแชร์ เย้ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่า EP นี้เป็น EP ที่พิเศษมาก แล้วก็รอคอยมานานมาก เพราะว่าได้สัมน้องตำแหน่งตัวเอง
สุดยอด
สุดยอดตำแหน่งนี้มีแต่คนสวยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอต้อนรับนะคะ
อยู่แล้ว
guest ของเรานะคะ น้องเกดจากงาน Morey's Pier เย้แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อเกดนะคะ เพิ่งจบจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
แล้วหนูไป work ที่ไหนมาคะ
หนูไป work ที่ Morey's Pier มาค่ะ แต่แบบว่าที่เดียวกับพี่เพชรเลย special ตรงนี้
งั้นเรามาพามารู้จักกับ Morey's Pier งานของพวกเรากันหน่อย คืองานอะไรคะ
งานที่แบบว่า Morey's Pier จะเป็นพนักงานสวนสนุกค่ะก็คือ
อือหือ
Morey's Pier เนี่ยจะเป็นสวนสนุกที่เป็นแบบเขาเรียกว่าสไตล์บอร์ดวอล์กเราจะเป็นแบบว่าสวนสนุกที่ติดกับริมทะเลโอ้ยริมทะเลแบบว่าอะไร
อือหือ ริมทะเล บรรยากาศดี
ใช่ แล้วก็จะเป็นแบบอยู่ในเมืองไวน์วูดที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ค่ะ
นิวเจอร์ซีย์ก็คือใกล้นิวยอร์กปะ
ใช่ใกล้นิวยอร์ก
แบบ2 ชั่วโมงปื๊ดถึง
ใช่ประมาณ2 ชั่วโมง3ชั่วโมงอันนี้ก็เจอ
แล้ว Morey's Pier นี่แบ่งสวนเป็นยังไงบ้าง
ที่ Morey's Pier เขาจะมีอยู่ทั้งหมด 3 pier ก็จะมี Surfside Pier สุดยอดเลย <laughs> Mariner ก็คือแบบว่าเป็น pier หลัก pier กลาง แล้วก็มี Adventure Pier ซึ่งแต่ละ pier เนี่ยก็จะมีแบบเครื่องเล่นที่ไม่เหมือนกันก็จะมีแบบว่ากิมมงกิมมิกอะไรใดๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบ water park ด้วยเออเลิศมาก
เพราะฉะนั้นก็คือไม่เล็กนะจ๊ะบอร์ดวอล์กใช่สวนสนุกเราเป็นสวนสนุกที่ใหญ่นะจ๊ะ
ใช่ ระดับดี
ใช่บอร์ดวอล์กนี้เราครองนะคะบรรยากาศบอร์ดวอล์กเป็นยังไงในช่วงซัมเมอร์
ก็จะแบบมีความคึกคักแบบว่าคือมันเหมือนแบบในโปสเตอร์แบบเหมือนในหนังอะที่แบบว่าเป็นบรรยากาศ summer ซัมใจที่แบบว่ามีสวนสนุกตรงแบบริมทะเลคือมันแบบนั้นเลยอะแบบนั้นเลยอะมีแบบวัยรุ่นเมกาแบบเดินกันแบบกินไอศกรีมแบบว่าไป hang out
วันนั้นเลยใช่เข้าใจ บิกินี่อะไรอย่างงี้
อะไรแบบ ความ summer มันก็ต้องทะเลไหมอะ
ใช่ นี่เป็นงานที่ตอบโจทย์คำว่า summer ได้เต็มปากมากนะคะแล้วตำแหน่งงานล่ะทำอะไรบ้าง
ก็จะมีงานที่เป็นแบบ ride operator เขาก็จะแบบว่ามีหน้าที่แบบว่าคุมเครื่องเล่นมีหน้าที่แบบคอยเช็คความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นก็คือส่วนใหญ่ก็คืออยู่กับเครื่องเล่นนั่นแหละ
อือหือ
แล้วก็จะมี
อ่า
food and beverage ก็จะแบบว่า
ขาดไม่ได้เลย
ใช่ก็จะเป็นแบบว่าขายอาหาร ขายไอติม ขายเค้กทาโก้ ขายแบบไก่ทอดมันเยอะแบบเยอะมากๆก็คือแบบขายอาหารในนั้นนั่นแหละ
มันมีทุกอย่าง อืม
แล้วก็จะมีlifeguard เนี่ยเพราะว่าเรามี water park เนาะก็จะต้องมีแบบ
อือหือ
lifeguard ที่คอยดูแลความปลอดภัยเวลาแบบว่าในสวนน้ำดูแลแบบความสงบสุขทั้งหลาย
lifeguard เนี่ยหลายคนอาจจะแบบพี่คะ lifeguard นี่มันชั่วโมงงานเป็นยังไง
ฉ่ำอยู่นะ <laughs> ก็หมายถึงว่าคือที่รู้สึกว่าแบบคือพอ
ช่ำอยู่นะ
lifeguard อะด้วยความที่แบบเขาเริ่มเร็วแล้วก็แบบหมายถึงว่าแบบคือพอเขาปิดแล้วพอเขาจบงานเขาเลยมีโอกาสหางานสองได้ง่ายแบบหมายถึงว่าเขาจะแบบว่า
อือหือ เขาจบงาน
provide งานสองให้ lifeguard ก่อนอะไรเงี้ย
ซึ่ง Morey's Pier ก็คือช่วย provide งานสองให้ด้วย
ใช่ ถ้าสมมุติว่าแบบว่าเรารู้สึกว่าเออชั่วโมงเราไม่พอเราสามารถแบบเข้าไปบอกเขาได้ว่าเออเราอยากทำงานสองแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบเออมันเต็มอยู่อะเราก็จะได้อยู่ในแบบ waiting list อะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่ไปแรกๆอ่ะส่วนใหญ่ก็จะได้
โอ้
จริงๆจะมีแบบ admission ด้วยที่แบบว่าเขาคอยแบบว่าขายตั๋วแบบดูแลเรื่องข้อมูลสวนสนุกอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบว่าเออเขาเปิดทุกปีหรือเปล่าแต่ว่าใช่แต่ว่าปีนี้ก็มีเพื่อนทำอยู่
แล้วแต่ปี แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะขอมา in deep กับตำแหน่ง Game Operator
ตำแหน่งที่ดี
ตำแหน่งที่สวย คนสวยเขาไปไงตำแหน่งนี้เห็นไหมเหมือนกันเลยค่ะน้องนี่คือร่าง
เท่านั้น
2019 นะคะ แล้วก็นี่คือร่าง 2023 นะคะโชว์ค่ะ เดี๋ยวคนไม่เชื่อค่ะ
อุ๊ย
ว่าเราไปงานเดียวกันมานะคะ
โอเค ถูก
นี่คือป้าย tag จริงๆของเกม โอเค
มีชื่อแล้วก็มีประเทศแบบว่า
เราก็มี bead ใดๆ
represent ความแบบไทยลงไทยแลนด์
ใช่ โอเค Game Operator ค่ะ
ใช่เกม
ทำอะไรบ้าง
ก็เกมนะคะก็จะเป็นแบบคือมันก็จะมีเกมบูธเกมในสวนสนุกใช่ไหมเราก็ต้องมีหน้าที่แบบว่าชวนคนเข้ามาเล่นเกมอะแบบตอนแรกแบบสมมติว่าตอนเช้าเข้าไปปุ๊บเราก็ต้องทำ pre-opening checklist ว่าแบบเออแต่ละอย่างมันแบบขาดเหลืออะไรบ้างเออต้องพร้อมไหมแบบว่าต้องเอาเงินเข้ากระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยแบบบางเกมมันจะต้องมีแบบจดเลขมิเตอร์ก่อนหรือว่าแบบว่าต้องดูแลความสะอาดก่อนอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้
พร้อมไหม อือหือ ก็คือเป็น pre opening ก่อนแล้ว
ใช่ ใช่แล้วพอหลังจากนั้นก็จะเป็นแบบว่า
นั่นแหละลงสนาม
ใช่ ใช่ <laughs> พี่เพชร ก็น่าจะพอจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะก็คือเราจะเริ่มเปิดโหมดตัวเองโดยอัตโนมัติแบบว่าโหมดแบบว่า
Game on ติดไหม
ใช่หลังจากเริ่มเข้ามาปุ๊บเราจะแบบพูดเยอะมากค่ะก็จะเป็นการแบบว่าเรียกคนเข้ามาทำไงก็ได้ให้แบบคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาจะแบบเอออยากเข้ามาเล่นเกมเราอะไรอย่างเงี้ย
สนใจเรา
คือด้วยความที่แบบสวนสนุกเรามันเป็นสวนสนุกที่แบบติดกับ Boardwalk มันไม่ต้องแบบจ่ายเงินเข้ามาเนาะคือคนที่แบบใครเดินผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบว่าเชิญชวนเขามาได้เลยเราสามารถแบบ
อือหือ
เข้ามา
เข้ามา Who's up Who's next Who's ready to win
เรา สามารถใช่ Who's ready คือเขาสามารถเข้ามาชนะรางวัลเราได้เลยอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเห่มือนแบบเออแบบใครเดินผ่านไปผ่านมาอยากเข้ามาเล่นก็เชิญมาได้เลยมันคือยิ่งเราทำตัวแบบน่าสนใจเขาก็จะแบบเอออยากเล่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช อ่า
ก็คือแบบเชิญชวนลูกค้าให้เข้ามาเล่นแล้วก็จัดการเงินเวลาแบบว่าเออเขาเข้ามาเล่นก็แบบคอยทอนตรงทอนตังอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติเขาชนะก็เอารางวัลให้เขาระหว่างที่เขาเล่นเราก็ต้องมีแบบ
คิดเงินทอนเงิน
engage กับเขาก็ต้องแบบเชียร์เขาไม่ใช่แบบว่าเขาแบบหุยเล่นแบบว่าน้ำลายยืดอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่คนที่แบบเป็นเกมเขาทำกันเออ
ว่าเออ เราต้องแบบ ใช่คือมันต้องแบบเออเขาแบบจะได้แล้วเราก็ต้องลุ้นไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเออนี่ก็คือแบบว่าความเกมนั่นแหละเออถึงของการ
หนึ่งวันของการเป็นเกม ซึ่งถามว่าสนุกไหม
ก็แบบก็สนุกนะเวลาแบบว่าเวลาที่สมมุติว่าแบบเราเชียร์เขาแล้วเขาก็แบบดีใจไปด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าเวลาแบบมีเด็กลงเด็กเล็กเวลาเด็กเล็กเขาแบบชนะมันจะมีความแบบว่าโอ๊ยน่ารักมากเลยมันจะแบบเออมีเด็กแบบเข้ามากอดอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นเรื่องราวแบบเรื่องราวดีๆอ่ะเออ
เออมันแบบ เราดีๆใช
มัน fulfill อ่ะเวลาแบบถ้าสมมติเราทำตำแหน่งอื่นเราก็อาจจะไม่เห็นนะเวลาที่แบบเด็กเขาได้รางวัลอะคือเขามีความสุขมันแบบมันคือ
่
pure แบบว่าแบบเออ
ใช่เขาก็แบบเขา
ออกมาข้างใน
appreciate เราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่เขาเออเขาดูแบบว่าเออใช่ appreciate จริงๆนะ
นั่นแหละใช่ เออแล้วแบบอ่ะแล้วเกมนี่แบบยกตัวอย่างเกมหน่อยว่าซุ้มมีอะไรบ้างชื่อเกม
โหเยอะมากเลยอ่ะแบบว่ามันจะมีเกมไอ้ที่จริงมันคล้ายๆกับของบ้านเราแบบอย่างโยนโยนห่วงเงี้ย ring toss อย่างเงี้ย
โยนห่วง Ring Toss
แบบโยนห่วงเข้าไปในแบบปากขวดอย่างเงี้ยแต่ว่าคือของที่นั่นอ่ะคือมันชนะได้จริงๆแล้วแบบรางวัลใหญ่จริงๆรางวัลแบบทีวีอย่างเงี้ยรางวัลแบบว่าเอา PS5 อย่างเงี้ยเออหรือว่าแบบตอนนี้มีแบบ
PS5 PS5 เออ
electric bike อะที่เป็นแบบว่าเออเป็นแบบว่า
แจกขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่คือมันใหญ่โตมโหฬารมาก
ถ้า
Xbox อย่างเงี้ยเออ
ถ้ารุ่นพี่ว่าแจกเยอะแล้วรุ่นนี้คือแบบโอ้โห
มีแบบ arcade machine อะแบบว่าคือเราสามารถมีตู้ arcade เล่นที่บ้านได้อะแบบว่าเออใช่นั่นแหละมันแบบแล้วมันชนะได้จริงแบบอย่างตอนที่เราอยู่ใน ship เรายังเคยแบบให้ PS5 คนเลยเพราะว่าแบบเออเขาชนะจริงๆแบบเห็นกับตาว่าแบบเออมันชนะได้จริงๆ
เขาชนะจริงๆเวลาชนะก็คือแบบแทบจะแบบลุกขึ้นมาแบบกระโดดปรบมือกันทั้งแบบ
จริง คือ ใช่คือคนที่แบบคนที่เป็นคน operate เกมอะเวลาเขาชนะเราก็แบบตื่นเต้นไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ่ไม่ใช่แค่เกมเราคนอื่นก็แบบตื่นเต้น
ใช ทุกคนเฮกันทั้งสวน
ในบอร์ดวง boardwalk ก็แบบ
เออแบบเฮ
แข่งกันเออใช่เพราะว่าแบบมันเป็นเรื่องราวแบบดีๆอะไรเงี้ยอืม
อย่างเงี้ย ใช่ต้องบอกว่าการทำเกมอันนี้ก็คือตั้งแต่ปีเราจนถึงปีเกตก็คือแบบเป็นปีมันเป็นวายที่ดีตลอดเลยเงี้ยคนจะมี engagement กับคนรอบข้างและสิ่งแวดล้อมตลอดเวลา
อ๋อใช่จะเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนกับได้คุยกับคนเยอะแบบได้คุยกับคนเยอะแบบเยอะมากจริงๆอะเพราะว่า
อืมใช่
คืออาจจะบางคนอะไม่ได้เล่นเกมผ่านไปผ่านมาเราก็ได้คุย
ก็คุย
เราก็ได้ถามสารทุกข์สุขดิบเขาอะไรเงี้ย
ต้องถามว่าภาษาอังกฤษขึ้นเยอะไหมคะ
เกดอะรู้สึกว่าแบบมันคือ skill อะมันก็อาจจะประมาณนึงแต่ความมั่นใจอะอย่างนี้เลย คือแบบก่อนหน้าเนี้ยคือเราอาจจะแบบคิดภาพไม่ออกว่าเราจะสามารถแบบเดินไปทักชาวต่างชาติแบบได้เองอะไรเงี้ยคือ
ได้ยังไงอือหือ
เรารู้สึกว่าตอนเนี้ยคือมันมั่นใจแล้วอะแบบว่าคือมันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันน่าอายไม่มีเรื่องอะไรที่ผิดอะแบบว่าเราสามารถแค่ถามเขาว่าแบบเออวันนี้เขาเป็นยังไงบ้างหรือว่าแบบเออ
อืม
คุยเรื่องสัพเพเหระเราทำได้อะเราทำได้จริงอะเออนั่นแหละ
นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นตำแหน่งที่แนะนำเนาะใครชอบพูดแต่ต้องบอกเลยว่าต้องชอบพูดเนาะ
ชอบ อ๋อใช่จริงจริง
ถ้าไม่ชอบพูดมาตำแหน่งนี้ไม่ได้นะคะ
จริงจริงจริง
ใช่
ความจริงมันคือว่าคือต้องชอบพูดจริงๆ เพราะว่าคือพอตำแหน่งนี้ใช่ไหมมันจะมีบางเกมอ่ะเขาจะต้องแบบ on ไมโครโฟนอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไมค์มันอยู่ในแบบติดกับหูเราติดกับปากเราอย่างเงี้ยคือแบบ why not อะทำไม you จะไม่พูดคือมันก็ต้องพูดสิเออก็ต้องพูดออกไปให้แบบคนที่แบบเออเขาผ่านไปผ่านมาเขาแบบสนใจอะไรเงี้ย
เราต้องพูด นั่นแหละค่ะ
แล้วก็มีเกมอะไรอีกมีแบบว่าเออปาลูกโป่งคล้ายๆแบบบ้านเราแต่ว่าเขาไม่tricky
อืม
ก็คือแบบว่าชนะได้จริง ถ้าเป็นเด็กก็คือแบบ prize guarantee อะก็คือแบบ you ชนะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ยูชนะได้แล้วก็มันจะไม่ได้เหมือนงานวัดเนาะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเกมที่จริงจังมีลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เกมจริงๆมีแบบลายทรงลายเส้นเมียแล้วรางวัลก็แบบสวยงาม
เออ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงค่ะน้องไปน้องได้เจอสิ่งมหัศจรรย์แน่นอน
อ๋อจริง
แล้วพูดถึงแบบสภาพการทำงานแบบเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเป็นไงบ้าง
จะบอกว่า เพื่อนเกมเป็นเพื่อนที่ประเสริฐที่สุด
君の虜になってしまえばきっとこの。
เป็นเพื่อนที่แบบน่ารักมากแบบเพื่อนเกมที่แบบว่าตำแหน่งที่เราไปทำแบบว่าสังคมดี เพื่อนทุกคนพร้อมที่จะแบบว่า make friend กันแบบสุดๆ มีอะไรก็แบบช่วยกันทุกคนเป็นหูเป็นตาให้กันนะแบบว่า
ช่วยดูแลกัน
คือใช่แบบว่าถ้าสมมติว่าแบบอ่ะเราต้องการรางวัลชิ้นนี้แต่แบบไม่มีอย่างเงี้ยเรามองหาซุปเพื่อนเราแบบว่าโอ้ตายแล้วแบบว่าเราต้องเรียกแบบว่าคือแต่ละคนก็แบบเออช่วยกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชไม่ว่าจะเจออะไรคือเรามองตาก็แบบเออช่วยกันอยู่แล้วแล้วก็แบบ
ช่วยอืม อืม
มีไป hang out กันแบบหลังแบบจบงานหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ manager supervisor ดีมาก
อันนี้การันตีนี่การันตีเพราะซุปคนเดียวกันนะคะอันนี้
คือดีแบบ
ใช่
อยากให้เขาฟังภาษาไทยออกแล้ว
ใช่อยากแบบว่า if you can understand us
ฟังตรงนี้ จริง
ใช
คือเขาประเสริฐเลิศเลอมากเขาเอ็นดูเด็กไทยจริง
่
ๆ แบบว่าเออคือ่ไม่ใช่แค่แบบเด็กไทยหรอกคือเขาเอ็นดูแบบทุกคนใช่เขาเอ็นดูJ1ทุกคนแต่ว่าอาจจะมีความแบบว่าเออเอ็นดูเด็กไทยเป็นพิเศษ
อืมใช J1 ทุกคน
เพราะว่าเด็กไทยอ่ะแบบอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะแบบเออเขาก็จะบอกว่าแบบเออเด็กไท่ยแบบ
ใช
sweet แบบเด็กไทยแบบเออมีความแบบเออน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ไหนเออแล้ว
nice ใด
J1 เยอะไหมต่างชาติ
ๆเยอะมากคือแบบเนี่ยคือ หนึ่งในเรื่องราวที่แบบ ถ้าเราไม่ได้ไป work and travel เราจะรู้จักคนที่มาจากประเทศเหล่านี้ได้ยังไงอะมาจากแบบว่า
มีประเทศอะไรบ้างอ่ะ
เยอะมากมาจากแถบแบบว่าสเปนอย่างเงี้ยมาจากโดมินิกัน โคลอมเบีย มาจากยุโรปก็จะเป็นสโลวาเกีย ลิทัวเนีย มีอัลเบเนียโอ้เยอะมากมีโปแลนด์ มีคนไต้หวันอันนี้เอเชียและมีมาเลเซีย เยอะมากจริงๆอ่ะเยอะมากแบบเออ
เยอะเยอะจนพูดไม่หมดอ่ะเออนี่ก็เข้าใจน้องว่าแบบ
แบบ จาเมกาคือแบบคือเราจะสามารถได้คุยแบบได้สัมผัสได้ใช้เวลาร่วมกับคนเหล่านี้ได้ยังไง ถ้าเราไม่ไป work and travel อ่ะเออ
ใช่
คือแบบ คือเราจะได้คุยกับเขาได้แบบเล่านู่นเล่านี่กับเขาได้ยังไงอะถ้าแบบว่าเออ
ซึ่งต้องไปงานสวนสนุกด้วยนะเพราะได้เจอเยอะจริง
ใช่มันแบบ คือมันหลากหลายแบบบ้านเขาไม่เหมือนกับบ้านเราอย่างนี้แล้วคือ มันมากกว่าที่แบบที่เกดพูดไปอีกอะคือมันมากเลยตอนนี้มันนึกได้แค่เนี้ยแต่แบบ
ๆใช่มันมากจริง
ในนั้นนะคือหลากหลายมากแบบ
ใช่ ซึ่งถ้าน้องเป็นคน open อะยังไงก็มีเพื่อน
จริงถูกต้อง
เนาะแล้วพูดถึง activity หน่อย เอาในสวนก่อนนะ เอาใน pier ก่อนกิจกรรมเยอะไหม
เยอะอยู่นะ คือแล้วยิ่งคือเขามีแบบว่ารวมด้วยแบบว่า activity ที่เขาจัดให้แบบทั้งสวนสนุกเลยจะมีแบบว่าเขาเรียกว่า small party อะที่เป็นแบบย่างย่างเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋ออ๋อมาร์ชเมลโล่
เออปิ้งมัชเมลโล่ใช่ปิ้งมัชเมลโล่แล้วก็จะมีแบบว่าแบบเขาจะจัดให้แบบเหมือนให้ทานอาหารแบบเป็นระยะระยะแกจำไม่ได้ว่าเออมีแบบ
เป็นมาร์ชเมลโล่อันนี้กิจกรรมแรกเลย Christmas in
Christmas in July
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีแบบมีอีกประมาณสองสามรอบอะเอออะไร feel
Thanksgiving in July ก็มี
feel นั้นอะแบบว่าเหมือนกับทุก ๆ เดือนก็จะมีแบบเออจัดอาหารให้แบบเออคนเราได้มากินทั้งแบบ
อืม
เออทั้งหมดเลยแบบว่าถ้าสมมติใครว่างก็เออมากินพร้อมกันอะไรเงี้ยเออเป็น
เป็นปาร์ตี้พนักงาน
feel นั้น แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจัดออกเป็นแบบว่าตามแต่ละตำแหน่งอะเออแบบว่าแต่เออเป็นเกมเป็น
department
food lifeguard หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปาร์ตี้อีก
ของตัวเราเองแยก
ใช่แบบว่าอย่างของเกมมีแบบปาร์ตี้ไอศครีมมีแบบ bowling party มีแบบ international party อย่างเงี้ยคือแบบว่า
เออ อุ้ย
แบบทำอาหารมาแบบว่าทุกประเทศมารวมกันอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยมัน แบบ
cultural activity เยอะ
ใช่คือมันแบบสุดๆอะแบบว่าดีดีมากดีมาก
ก็คือมีอะไรให้ทำเยอะมากอะ
มีให้ทำเยอะมาก แต่ว่าแต่ละตำแหน่งก็จะแบบว่าปาร์ตี้มันก็จะไม่เหมือนกันนะ แบบว่าอย่างของเห็นเพื่อน food ไปอย่างเงี้ยดูบันเทิงมากอะได้เล่นไอ้ที่แบบสีสีเขาแบบ
เออใช่ตั้งแต่ปีพีวีใช่
เก๋มาก
ก็คือแต่ละ department ก็จะมีตามแบบของตัวเองไปอะไรอย่างงี้ก็ดีนะก็สนิทกับเพื่อนใน
ใช่
department ตัวเองอ่ะเราพูดถึงที่อยู่หน่อย
จริงใช่ อ๋อที่อยู่อะอย่างของเกดบ้านของเกดอันนี้พูดแบบว่าบ้านของเกดนะให้ทุกคนนึกถึงภาพบ้านหลังโตบ้านหลังใหญ่ ๆ ก่อน แล้วบ้านหลังโตเนี้ยมีอยู่ทั้งหมด3ชั้น แล้วก็ในแต่ละชั้นน่ะก็จะมี2ห้อง2ห้องใหญ่นะ
อือหือ
และในหนึ่งห้องใหญ่อะก็จะแบ่งเป็น2ห้องนอนย่อยนั่นแหละก็คือเราอยู่ในนั้นหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องเล่นหนึ่งห้องน้ำ
อ่า อือหือ อ่าซึ่งอันนี้เราเลือก
สองห้องนอน
roommate เองได้เลย
ใช่ เพราะว่าแบบเกดไปกับเพื่อนแบบกลุ่มเกดอะมีสี่คนก็นอนด้วยกันหมดเลยแบบหนึ่งห้องนอนนี้ก็นอนกับเพื่อนสบายใจด้วยว่าแบบเออเรามากับแบบเพื่อนอย่างนี้ก็แบบเออไม่ต้องไป
อ่า ก็เลือกเอาเลย แต่ในบ้านก็
ใช่ดี
housemate เราส่วนมากก็เป็นคนไทยหมดเลยเนาะ
ใช่อย่างบ้านเกดที่8คนอ่ะคนไทยหมดเลยแบบว่า
อืม
ได้แบบว่ารู้จักกับเพื่อนใหม่ที่แบบเออมาจากแบบว่าต่างที่ต่างมหาลัยคือแบบอยู่ในไทยเราไม่มีโอกาสได้รู้จักกันนะแต่พอไปอเมริกาเราได้รู้จักกันมันแบบ
3 เดือนนี้สนิทกันมากนะ
เออสนิทกันมากสนิทกว่าเพื่อนบางคนที่แบบเออเรียนมหาลัยด้วยกันมาอีกแบบว่าสนิทกันแบบสนิทกันมาก
เออ ต้องบอกเลยนะคะว่าบ้านน้องเกดเนี่ยแทบจะครัวไทยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ครัวคือมีทุกอย่าง
ใช่แบบว่าทำอาหารกันฉ่ำมีเพื่อน่
ใช
ที่เป็นลูกเชฟแบบว่าโอ้โหโชว์
เนี่ยมารอ
skill ตะลงตะหลิวปิว
เพราะว่าในเมืองไววูดมันก็แบบซื้อของง่ายเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องบอกเลยว่าแบบการไปงานมอลเล่อะคือมันเป็นการที่แบบเหมือนเราได้ใช้ชีวิตจริง ๆ ใช่ไหม
จริงใช่แบบใช้ชีวิตแบบว่ามันคือการคือทุกอย่างมันแบบคือการตัดสินใจของเราแบบ100%นะเราจะทำอะไรแบบมันคือแบบการตัดสินใจของเราทางนั้นแบบไม่ว่าเราแบบสมมติว่าเราอยู่บ้านคือคุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยอะไรเงี้ยแต่ไปอยู่ที่นั่นอะ100%อะเราเกิดปัญหาอะไรเราต้องแบบกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะวางแผนกล้าที่ลงมือทำแบบทุกอย่างคือแบบเราต้องทำอะไร
อืม จริง อ่ะแล้วใน Wildwood มีอะไรให้เที่ยวบ้าง
ในเมือง Wildwood อะเห็นว่า Morey's Pier เป็นอะไรที่แบบใหญ่สุดๆแล้วอะ
เออจริง
คือด้วยความที่เราเป็นพนักงานสวนสนุกอะทำไมเราจะไม่ไปเล่นสวนสนุกอะแบบว่า
จริง
สวนสนุกที่มีตั้งสามสวนสนุกแล้วก็มีตั้งสองสวนน้ำ
สองส่วนอะ
<laughs> คือแบบว่าเออ day off ก็คือแบบไปเล่นแล้วก็ยังฟรีอีกอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบเสียตังค์ไปเล่นข้างนอกเลยคือแบบว่าดีดีมากๆใช่คือ
อืม แค่เล่นนี่ก็คือแบบ ทั้งวันแล้วอะเออ
สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนก็เดินเข้าสวนสนุกไปเราสามารถหา entertainment ได้โดยไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็แบบ
ในสวนสนุกเลยค่ะ
ใช่ ใช่ในสวนสนุกแบบว่าเออดีดีดี
จริง <laughs> แล้วถ้าพูดถึงในแบบในเรื่องของหาดล่ะหาด
อ๋อหาดก็เป็นแบบว่าคือมันเป็นหาดที่เป็นแบบ feel แบบนอนอาบแดดเป็น feel แบบว่าเออมันจะไม่ใช่แบบ diving แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ามันก็เป็น
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
feel แบบเออหาดแบบที่คนเขามันก็เหมือนในหนังอะที่แบบเออเขาไปนอนอาบแดดกันมันเป็น feel แบบว่ายังไงอะพูดแบบ
ก็อเมริกาหาดอเมริกาเออ
เออก็อเมริกา แต่จะบอกว่าถ่ายรูปสวยเพราะท้องฟ้าสวยมากคืออเมริกาท้องฟ้าแบบขี้โกงมากคือแบบถ่ายรูปมันเหมือนกับท้องฟ้าแบบ Pinterest อะคือเราเคยเห็นมาจาก
เออเออเออใช่
Pinterest อะ
อือหือ
แบบนั้นเลยคือแบบว่ายกกล้องขึ้นมาถ่ายอะวันนี้คือได้รูปแบบได้รูปแล้วอะคือแบบ
ได้รูปละยังไม่ต้องทำอะไรเลยได้รูปละ
คือท้องฟ้ามันสวยแบบสวยขี้โกงอะสวยแบบสวยแบบอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมสวยจังเลย
เออสุด แล้วแสงไววูนนะเป็นแสงที่แบบถ่ายรูปมาก็แบบ
จริงเป็นแสงที่สวยแล้วแบบวิวของแบบสวนสนุกที่ติดทะเลแล้วแบบเออเป็นฟ้าสวยๆอะคือมันแบบเฮ้ย
สวย เออ ใช่มันใช่เว้ยน้อง
มันต้องอย่างนั้นน่ะ
มันต้องไปอยู่อย่างนั้นจริงๆไม่รู้จะพูดยังไง
ใช่
อ่ะแล้วที่เที่ยวใกล้ของไววูดเลยมีอะไรบ้าง
ที่ใกล้ Wildwood ก็จะมีแบบ Cape May มันจะเป็นเมืองเหมือนแบบเมืองเล็กๆที่แบบมีตลาดมีแบบว่าที่ท่องเที่ยวแบบว่ามันจะเป็นเมืองแบบ feel คล้ายๆเอเชียทีกอะที่แบบว่าเออไฟสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็อย่าง
อ่ะอ่ะอ่ะ อือหือ
Cape May เขาก็จะมีกิจกรรมแบบว่าดูปลาโลมาดูวาฬอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เขาก็จะมีหาดที่
อ๋อ เออเออเออใช่ใช่
Cape May อีกอะถ้าสมมติว่าใครแบบเบื่อ Wildwood แล้วก็นั่งรถไป Cape May หรือว่า Cape May Zoo อย่างเงี้ยเป็นสวนสัตว์ที่แบบเข้าฟรีแล้วแบบ
โอ้ยจริงปะเขาฟรีเหรออ๋อ
ใช่ใช่ใช่เข้าฟรีแล้วแบบว่าแบบเขาจัดการพื้นที่ได้ดีมากๆอ่ะดีแบบสวยงามอ่ะเออแล้วแบบว่าอากาศอเมริกาแบบมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะแบบบางวันใช่ไหมเออมันก็จะแบบมีความเย็นเย็นเดินแบบว่าในสวนสัตว์ที่แบบสวยๆเงี้ยมันก็เออดีอ่ะ
อืม เออเออ ก็ Made by Day แล้วเนาะอ่ะแล้วถ้าช้อปปิ้งล่ะลูก
เออใช่ Atlantic City เท่านั้น
ปรบมือให้แอตแลนติกซิตี้
Atlantic City สามารถนั่ง bus ไปแบบที่ Atlantic City ได้คือแบบว่าช็อปสะบัดช็อปฉ่ำแบบว่าเข้าช็อปจนมึนอะแบบว่า
เขาชอบจนมึน
เข้าช็อปนู้นออกช็อปนี้แบบเออนั่นแหละมีความสุขเพิ่งรู้ว่าแบบการใช้ตังค์มันมีความสุขขนาดนี้แล้วเป็นตังค์ที่เราหามาเองอะ
เองใช่เป็นตอนที่เราหามาเองเออแบบ
หามาเองอะเออมันก็แบบสนุกอะใช้เงินแบบอย่างเงี้ย
ใช่ ต้องบอกเลยนะว่าแบบ Atlantic City อ่ะคือใครไม่อยู่ไอวุฒไม่รู้อ่ะแต่ Atlantic City คือแบบ the best outlet แบบยกเยี่ยมให้เลยอ่ะ
จริง ใช่แล้วอย่างแล้วนอกจาก Atlantic City ก็ยังมีแบบที่เดลาแวร์อะเออก็แบบว่าก็ดีเหมือนกันเออแล้วแบบว่าที่ว่า
อืม ซึ่งเขามีขับรถไปส่งไหม
ใช่เขามีขับรถไปส่งด้วยแบบว่า
อันนี้คือมอเล่ขับรถไปส่ง
ใช่แค่เออเดี๋ยวว่าเป็นที่แค่มอเรสนั่นแหละที่แบบว่าขับรถไปส่งที่ท่าเรือแล้วก็ให้เรานั่งเรือไปเดลาแวร์
โอ้ก็คือฟรี
ใช่ฟรี
แล้วเราก็จ่ายค่าเรือไปเองอืม
ใช่แล้วก็คือเขายังมีขับรถพาไปที่แบบเคปเมซูนั่นอีกก็คือแบบไม่ใช่แค่ขับพาไปอ่ะแบบขับพากลับด้วยแล้วแบบใช่ใช่
ดีอ่ะ โอ้ยขับไปรับแล้วขับไปส่งขับไปส่งแล้วขับไปรับโอ้โห
ใช่ใช่แบบ คือแบบมันเป็นแบบว่ารถส่วนตัวด้วยเราไม่ต้องไปแบบว่าเสียตังค์เราไม่ต้องไปแบบนั่ง้เบียดกับใครอะไรเงี้ย
เฮ ย ปีฉันไม่มีนะคะทุกคน
มีแบบ ใช่ มีเวลาที่แบบเราสามารถนัดกับเขาได้อะคือมันแบบมันดีมากเลยมันเหมือนแบบเออ
มันดีจริง
feel Uber อะไรใดๆเลยอืม
โอ้โหสุดยอดพูดถึงเรื่องเที่ยวใกล้ๆแล้วเนาะเราพูดถึงเรื่องทริปกันบ้างดีกว่า
ทริปอ๋อทริปของที่มอเรจัดให้ใช่ไหมก็
อือหือ
มันจะมีไปที่ไนแองการาฟอลไนแองการาฟอลเลยนะ
สิงคโปร์
เออใช่
คือเราไปเองอ่ะยากมากทุกคนอย่าหาทำไปเองนะคะให้ซื้อทริปไป
จริง คือเพิ่งรู้ว่าแบบนิวยอร์กอ่ะมันใหญ่แบบเบอร์ที่แบบเออใช่
รัฐนิวยอร์กใช่ไหม
คือเพิ่งรู้ว่าไนแองการาฟอลถ้าจะนั่งรถไปคือแบบ9 ชั่วโมงอ่ะเออแล้วแบบว่าที่นี่เขาก็แบบว่าถ้าสมมติว่าเราจะไปทริปอะเราก็จ่ายเงินแล้วก็แบบว่าเขาก็จะจองที่พักให้แล้วก็พาเราไปแบบไปถึงที่นั่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
โหคือเนี่ยไม่ได้ไปไนแองการาฟอลเสียดายมากตอนที่เป็นเด็กมอลเล่ใช่ฉันเสียดายมากจะไปแค่ดีซี
อ๋อ
คือซึ่งจริงๆไนแองการาฟอลคือทริปที่คุ้มที่สุด
อ๋อใช่มีแต่คนบอกอย่างนั้นว่าถ้าไปเองอาจจะแบบเสียตังค์แบบเยอะกว่านี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่แต่นี่คือราคาประหยัดเลยนะ
ใช่แล้ว
ไนแองการาฟอลคือแบบ2 วัน 1 คืน
อ่าใช่2 วัน 1 คืนใช่
สวยไหม
สวยมาก
สวยมาก สวยมาก
สวยมากแบบสวยมากแบบสวยมากจริงๆอ่ะคือมันแบบธรรมชาติสรรสร้างสิ่งดีๆขนาดนี้มาได้ยังไงคือแบบทำไมมันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้มันเออมันสวยมันสวยมากจริงๆอืม
ก็ควรไปใครที่แบบกดจองงานมอลเล่ไปแล้วเราแนะนำเลยว่าควรไปไนแองการาฟอล
ควรไปจริงๆใช่นางกาฟอร์แล้วก็ยังมีอ่ะพี่เพชรไปวอชิงตันดีซีใช่ไหมปีเกต่ก็ยังมีอยู่แต่ว่าเกดไม่ได้ไป
ใช อ่า
แต่มีเพื่อนบางคนไปเขาก็บอกว่าดีนะแล้วก็มีบอสตันแบบบ้านเมืองสวยๆงามๆอย่างเงี้ย
อืม เออบอสตันใช
มีทริปไป่ฟิลาเดลเฟียมีบัลติมอร์แล้วก็มีนิวยอร์กแล้วก็ยังมีแบบเมืองที่เป็นแบบคาวบอยอย่างเงี้ยเพื่อนที่ไปก็บอกว่าสนุกมากได้เห็นเขาแบบฝึกม้าฝึกอะไรแบบเนี้ยเออแต่ว่าแบบเออยังไม่ได้ไปแต่ว่า
เออ ซึ่งจริงๆก็คือแบบถ้าใครมีโอกาสและมีเวลาก็แนะนำว่าจอยได้ทุกทริปเนาะ
จริงคือเนี้ยถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คงไปทริปที่แบบเยอะกว่านี้มันแบบว่าเออไปกับเขามันก็ดีตรงที่แบบเออมันก็มีคนพาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่รับส่งน้องพี่บอกเลยนะว่ารับส่งไปถึงที่ปุ๊บจอดรับกลับ
จริง เออดี
<laughs> ไม่เหนื่อยเลยอะคือเหมือนเราเที่ยวจนเหนื่อยแล้วเราก็กระโดดขึ้นรถแล้วก็อ่ะถึงมาเลยละ
ใช่ อืม ก็จริงดีไม่ต้องวาง่แผนแบบว่า
ใช นี่คือสวัสดิการที่แบบให้เลยนะ
พาไป ใช่
แล้วพูดถึงสวัสดิการอื่นๆของมอเล่ก็อย่างพวกส่วนลดพนักงานเนาะ
อ๋อเวลาแบบส่วนลดพนักงานเวลาแบบอยู่ข้างในเวลาซื้ออาหารเวลาแบบซื้ออะไรใดๆอย่างเงี้ยก็จะได้ลด
พวกข้าวอะไรก็คือปกติข้าวก็ซื้อตรงนั้นเลย
ใช่ปกติเก๋ก็ซื้อตรงนั้นแบบว่าบางอย่างบางเมนูมันไม่ได้ลดแค่แบบ50%นะมันลดแบบเยอะกว่านั้นก็มีอะไรเงี้ยใช่ใช่
โหจริงเหรอมันลดได้เยอะกว่านั้นอีกเหรอ
มีบางเมนูแบบลดแบบประมาณ70%ก็มีอะไรเงี้ยอืม
อือหือ ก็คือถือว่าแบบเป็นเมืองที่กินอยู่สบายอยู่ครบ
อืมแล้วก็ เมือง Wildwood อะเป็นเมืองที่แบบสำหรับตัวเกดกับเพื่อนอะคือเห็นตรงกันว่าแบบปลอดภัยอะแบบว่าคือแบบว่า
โอ้ยจริงจริงอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยมากๆโอ้โอ้โอ้
คือแบบ homeless ไม่ค่อยมีแบบไม่ เห็นเลยอะแบบไม่มี่
ใช อือหือ
คือแบบสมมติว่าเรามีอะไรที่จะต้องออกไปแบบสมมติเราต้องไปซักผ้าอะไรเงี้ยเราเลิกงานเที่ยงคืนเราต้องไปซักผ้าตอนตีหนึ่งอะถ้าอยู่เมืองไทยอะตีหนึ่งไปซักผ้ามันคงเป็นอะไรที่แบบ
เราอาจจะต้องระแวงตัวเองนิดนึง
เรา รู้สึกแบบใช่แต่ว่าที่เนี่ยแบบเดินออกไปก็แบบไปได้เลยไม่เคยแบบไม่สำหรับแบบบ้านเกดนะยังไม่เคยมีอะไรที่แบบไม่ดีอะไรเงี้ย
ข้าม red zone อ่ะเออใช่นี่ก็เหมือนกันตอนกลางคืนก็คือสมัยที่พี่เพชรไป
ใช่ใช่ มันมี
work ก็คือตำรวจขับทั้งหาดทั้งคืน เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวใช่
อ๋อใช่ใช่ ใน pier ก็ยังมีแบบตำรวจเดินเลยแบบว่าคือเขาแบบสถานีตำรวจก็อยู่ใกล้จริงๆคือมีอะไรเขาแบบชาร์จตลอดอะไรเงี้ย
โอ้ มัน ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นใครที่บอกเอ้ยงานทะเลทะเลอื่นที่ไหนไม่รู้แต่ทะเล Wildwood อะปลอดภัยใช่
จริง จริง
นั่นแหละค่ะอ่ะก็คือนี่คือชีวิตที่ Wildwood ของน้องเกดถือว่าคุ้มไหม
ใช่ คุ้มคิดไม่ผิดที่มาที่เนี่ยแบบจริงๆอะคือแบบว่าคือรู้สึกแบบมันไม่ regret แบบไม่ regret เลยอะคือมันรู้สึกแบบยังไงมันก็ต้องแบบมันก็ที่แหละคือมันตอบโจทย์ที่สุดแล้วอะมันตอบโจทย์ที่สุดแล้ว
มันใช่ ใช่เพราะถ้าเกิดใครที่คิดว่าอยากจะเก็บ East Coast สักครั้งหนึ่งอะ Wildwood คือเก็บ ถ้าหนูมีเวลาหนูเก็บครบแน่นอนพี่บอกเลย
อืม
แต่ว่าแล้วแต่คนใช่
ดี อืมอืม
นั่นแหละอ่ะแล้วเที่ยวล่ะ เที่ยวที่ไหนบ้าง
ตกงานเก็บไปนิวยอร์กมาไปเที่ยวนิวยอร์กไปเก็บแบบพวกแบบเซ็นทรัลพาร์คไปแบบว่า เทพีเสรีภาพใช่ไหมมันคือเทพีเออใช่
อืมเทพีใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีไปเก็บไปนอนแถวอันเนี้ยเลยอะที่มันแบบไฟเยอะๆมันคืออะไรนะมันคืออะไรอะ
แปะรูป
เดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็บินไปฟลอริดาเพราะว่าไปเที่ยวที่Universal ไป ดิสนีย์แล้วก็ไปซีเวิลด์
โอ้ ครบถ้วนนี่สายสวนสนุกจริงๆนะคะน้องๆ
ใช่ ชอบจริงๆขนาดทำงานสวนสนุกมาแล้ว3-4 เดือนนะคะก็ยังไปสวนสนุกต่อได้ค่ะ
แต่ถ้าถามว่ารักสวนสนุกที่ไหนที่สุดในอเมริกาเท่ากับ
มอริส อยู่แล้ว
แล้วอยู่แล้วเรากรีดเลือดมาเป็นมอลเล่อยู่แล้ว
ใช่ตัว M ต้องมาแล้วตรงนี้
ตัว M นะคะใช่เพราะต้องบอกเลยว่าแบบใครแบบอย่างที่บอกแหละว่าวันนี้เรามาเล่าอะน้องต้องไปเองน้องถึงจะเห็นถึงความรักที่นี่จริงๆอ่ะแล้วสุดท้ายแล้วอยากบอกอะไรกับน้องๆที่แบบยังตัดสินใจอยู่ว่าแบบหนูจะไป
อืม
work ดีไหม
คือน้องคะ <laughs> มันแบบว่าคือมันเป็นโอกาสที่แบบโอกาสที่ดีอะไม่ว่าจะเป็น Morey's Pier หรือเป็นงานอื่นๆนะแบบเป็นที่อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไปเถอะไปจริงๆแบบคือมันคืออย่างตัวเกดไปอะคือเกดอย่างที่บอกไม่ regret อะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวอะคือมันอาจจะไม่ได้smooth ขนาดนั้นมันมีช่วงเวลาที่มัน rough บ้างหรืออะไรบ้างแต่ทุกอย่างพอมันผ่านมาแล้วอะมันจะกลายเป็นประสบการณ์แล้วแบบประสบการณ์กับความทรงจำอะมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าแบบน้องไม่ได้สร้างมันขึ้นมาเองอะแบบว่าหลังจากนั้นอะมันจะกลายเป็นเรื่องราวที่ไม่ว่าเราจะเล่ากี่ครั้งอะมันก็ยังแบบอยู่ในเนี้ย
ใช่ มันจะยังกลับมาตลอดนะอันนี้ยืนยันได้
ใช่ ใช่
เพราะเนี่ย 4 ปีที่ห่างจากเกตอะแต่เราเหมือนไปมาด้วยกันอะ
จริง ใช่ยังพูดเรื่องเดียวกันยังมีความรู้สึกแบบ same feeling อะแล้วคือแบบ
ใช่
สิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นกับน้องค่ะ
ใช่ค่ะบอกค่ะ
น้องจะเป็นคนต่อไปค่ะที่จะรู้สึกแบบนี้
ต้องบอกเลยนะว่าแบบ energy เนี้ยหนูจะเจอกับชาวเกมแหละ
โอ้ย
พี่จะบอกให้ <laughs> ถ้าหนูคิดว่าหนูเป็นด้อมนี้ก็เข้าด้อมนี้มา
ใช่ถ้าน้องรู้สึกว่าน้องชอบพูด เข้ามาค่ะ Game Operator ยินดี่ต้อนรับ
ใช ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็รอเจอทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องเกดมาก ๆ ที่มาแชร์แบบ positive energy นี้ให้กับทุกคนนะคะ ส่วน EP หน้าจะเป็นใคร รอติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย